ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจาก QCMPRO ตรวจรับบ้านนะครับก็ test เคสนี้นะครับฉีดน้ำผนังภายนอกบ้านนะครับ เพื่อ test พวกรอยต่อผนังแล้วก็ในส่วนของตัว กล่องชาร์จต่างๆครับรอยต่อที่มันเกิดรอยร้าวอะไรพวกนี้นะครับพอดี test ไปนะครับ ก็สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีน้ำไหล มาจากข้างบนนะครับ แล้วก็มาลงที่ตัวปลั๊กไฟนะครับนี่ครับ ลงมาที่ตัวลงมาที่ตัวปลั๊กไฟนะครับเนี่ยน้ำนะครับทำให้เบรกเกอร์กันดูดนะครับทำงานนะครับอ่าก็คือเบรกเกอร์มันจะทิปไปเลยนะครับเพราะไฟข้างในมันเกิดการการช็อตการลัดวงจรนะครับ เนื่องจากความชื้นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้พี่ช่างเขาช่วยมาดูให้นะครับ ตอนนี้เบรกเกอร์มันใช้งานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าพอเอาขึ้นมันก็จะตัดทันทีนะครับ เนื่องจากข้างในมันน่าจะมีน้ำ ที่ทำให้ไฟมัน เกิดการลัดวงจรอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเคสนี้ก็เป็นเคสศึกษานะครับอ่านะครับ ก็มันอาจจะมีจุดที่น้ำมันเข้าได้นะครับ แล้วก็อันนี้เคสนี้ก็จะอันตรายนิดนึงนะครับอ่านะครับ โอเคครับ ฝากเป็นเคสศึกษาครับ ขอบคุณครับ